ก็เดี๋ยวเราจะมาดู ใบงานที่1นะครับนะที่ส่งไปให้นักเรียนดูคือใบงานที่1คือเรื่องการปฏิบัติเครื่องดนตรีนะครับ เพลงวาฬเกยตื้นเนาะจะมีด้วยกันทั้งหมด2บรรทัดนะครับบรรทัดแรกก็จะ มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมานะครับนี่ก็กดตามเลยนะครับ ตัวโดนั่นก็คือตัว C มี วาฬตัว หนึ่งลอยว่ายน้ำมานะครับเราก็จะฝึกตัวอีกครั้งหนึ่งครับ มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมานะครับนี่คือบรรทัดที่1นะครับตัวนี้ครั้งหนึ่งนะครับ มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมานะครับบรรทัดที่2ก็คือแบ่ง2ช่วงก็คือดูเจ็บช้ำทรวงอุรากว่าที่เคย ดูเจ็บช้ำ ทรวงอุรา กว่าที่เคยนะครับ นะอีกรอบหนึ่งครับ ดูเจ็บช้ำทรวงอุรา กว่าที่เคยนะครับ ทีนี้เราก็มารวมทั้งบรรทัดที่1บรรทัดที่2พร้อมกันนะครับ มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่าย น้ำมา ดูเจ็บช้ำ ทรวงอุรา กว่าที่เคยนะครับทีนี้จะเห็นว่าตัวที่เป็นสีขาวก็คือจะให้เป็นเสียงอะไรครับเสียงสูงนะครับ นี่คือแบบที่1นะครับตัวนี้ครั้งนะครับแบบที่1มีวาฬตัวหนึ่ง ลอย ว่ายน้ำมานะครับเราอ่านตามตัวเลยนะครับนะมีวาฬตัวหนึ่ง ลอยว่ายน้ำมาบรรทัดที่2ดูเจ็บ ช้ำ ทรวงอุรากว่าที่เคยนะครับเราก็จะได้บรรทัดแรกนะครับนะนี่คือบรรทัดที่1นะครับนะทวนอีกครั้งหนึ่งครับมีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำทรวงอุรากว่าที่เคย นะครับนะบรรทัดที่1จบแล้วนะครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดี